ไปเที่ยวเกตแกรนด์พัทยากัน
ตอนนี้อยู่ที่ไหนฮะแม่
อยู่ที่ร้านไอติมค่ะ
จังหวัดอะไร
จังหวัด พัทยา
อร่อยไหม แล้วชาสั่งรสอะไรมา
คนนี่
ไหนขอดูหน่อยขอหน่อย นี่นะรถโพนี่ไม่เห็นมีมาเลย
แค่สี
นี่เหรอครับ
เดี๋ยวจะไปหามามีก่อน
ได้ครับ ว้าวอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห ว้าว ชื่ออะไรคะเนี่ยอ่านออกไหมฮะน่า ฮะ Great Grand ใช่ไหม ไหนถ่ายรูปสิ โอ้ยป๊าป๊าจะขึ้นได้ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหน่อยค่ะแก่แล้วค่ะ ช่วยด้วยค่ะ โอ้ย โอ้ยตายแล้วไม่มีฮันน่านี่ขึ้นมาไม่ได้นะครับเนี่ย โอ้โห ไหน โอ้ยมันน่ารักจังเลยอ่ะ
กินไอติมรสนี้ดีกว่า
ไหนเมื่อกี้เรากินรสอะไรมา รสอะไรคะ
ถึงรสเค้ก
โพนี่ใช่ไหม อ้า ฮันเตอร์
มันมีบันไดด้วย
ยูก็ขึ้นมา มันทำจากวัฟเฟิลเหรอ ว้าว อ้า ไปด้วยไปด้วยฮันน่าบอกว่าไปด้วย รอ <laughs> หายไปอีกแล้วมีแต่พ่อหนุ่มคนนี้ พ่อหนุ่มคนนี้เพิ่งมา
ว้าว ไปบ้านขนมดีกว่า
<laughs> ฮะ โอ้โหสเต็ปแบบ ฮะ โอ้โหมันสุดยอดเลยเนาะ ว้าว
อะไร
ค่ะมาแล้วค่ะ
อันนั้นไม่ใช่อะไร
ฮะ ขึ้นได้เหรอไหน ถ้าอยู่บนอะไรเนี่ย
อยู่บน
ไอศครีมเหรอเค้กปะคะ เค้ก ว้าว ตายแล้วแบบบ้าดูหนูไม่ทันแล้ว
บันได
โอ้มีบันไดด้วยเหรอ ไปขึ้นบันไดกัน สอง ฮะ เชื่อ โอ้ โอ้ ตาย <laughs> เหนื่อยมาก
ลงไปดีกว่า
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอหายใจก่อนได้ไหมนี่นี่ทำจากอะไรฮะเนี่ยเนี่ย ฮะดำดำนี่ทำจากอะไร โอริโอ
เออ
ว้าว
ผมเห็นแล้ว เออป๊าป๊าอยู่นี่หน้าอยู่นี่อย่าเพิ่งลงลูก ระวังระวัง ไหนเอาหัวลง
พลังเยอะนะฮันน่าเลย วิ่งกันไม่หยุดเลย ฮันน่าเธอได้ยินฉันไหม
ได้ยิน
ทำไมมันเอ็กโคอ่ะมันก้องจังเลย
อ่ะไปบ้านหลังนู้นดีกว่า
หลังไหน
เนี่ย
โอเค
จะลงยังไงเนี่ย
ลงฝั่งเดิมดีกว่าค่ะลงฝั่งนี้ดีกว่าค่ะไป
ไปไหนกันโก้ตามไปไหน นั่นมอง
โอ้ยฮันน่าพาไปบ้า อยู่ชอบกีฬามันมันทางนี้อยู่ ฮันน่า เออ โอ้โหอะไรน่ะพี่ บางผิงเหรอ ใช่ไหม
อยากไปเล่นสไลเดอร์เนี้ย
อุ้ยมีสไลเดอร์ด้วย โอ้ my god นั่นไงบันไดอยู่ทางนั้นไงคะน่ะโน่น พร้อมยังคะ นับก่อนนะ หนึ่ง สอง พร้อมยัง
เฮ้ย กลัว
<laughs> กลัวอะไรล่ะลงมาไปอยู่นี่ หนึ่งสองสาม ไปเลยค่ะ <laughs> ไลเดอร์อีกแล้ว
สไลเดอร์คือไหน
แต่คราวนี้มีพ่อหนุ่มคนนี้ด้วยสิดูดูสิโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายแล้วตายแล้ว ไหวไหมพี่น้อง พี่น้องไหวไหมครับ โอ้ น้องคนนี้ hardcore กว่า <laughs>
เอาเห็นว่าไม่น่าหรอกเลยใครไปไหนไป ฮาน่าไปยืนอยู่บ้านหลังนี้ตรงหัวใจ
ไว้ไว้ลื่นอีกแล้วไว้ไว้ไว้ โอ้โห คุ้มอ่ะที่เนี้ย ราคาดีงาม แถมของเล่นเยอะ
อาค่ะหนึ่งสองสาม
ไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม
นะยืนตรงหัวใจโอเคตรงนี้แหละฮาน่าขาหนึ่ง หนึ่งสองสาม
พ่อหนุ่มไปแล้ว
น่ารัก
วางวิ่งลงแม่น้ำ
มันหนุ่มไปแล้ว แม่หนูหันมาสิแม่หนูแม่หนูจะลงมายังไงเนี่ยแม่หนูเดินทางเนี้ยเนี่ยอย่าบอกนะว่าสไลด์ดิ้งดอ
เดี๋ยวอย่ามา อย่าไป มา ไปให้ไปแล้วแล้ว ไปแล้ว
ครับทางเดินให้ขึ้นไม่ขึ้นนะครับน้องคนนี้ครับ ขึ้นทางพิเศษตลอดเลย
หันหน้าตรงนี้เลยหันมาลูกตรงนี้สวยหันหน้ามาหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งลูกหันหน้าค่ะหันหน้าเดี๋ยวเออหนึ่งสองสวย
ลงไป
ทางนี้สินะทางนี้สวยมากเลย
เนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ถ่ายนั้นไปเนี่ยยายยายมาถ่ายกับเด็กๆตรงเนี้ยแล้วมานี่เนี่ยมุมนี้สวย
เตอร์เตอร์ เอาละบันไดลงทางนี้นะก็จะลงทางโน้น
มาก็มานี่แล้ว
มาแล้วโอ้โหสวยจริง
มาแม่ถ่ายกับคุณยายเร็วโอเคโอเค
น่ารักมากเลยค่ะที่นี่
มานั่งตรงนี้เนี่ย
โอ้โหดูนะ
โอเคหนึ่งสองสามอ่ะเตอร์เข้าไปถ่ายรูปด้วยเตอร์มาแล้วเตอร์มาเตอร์เตอร์เตอร์ไปถ่ายรูปฮาน่าฮาน่า
หนูอยากไปตอนอื่นนะ
ถ่ายถ่ายด้วยกันก่อน
ได้มาถ่าย เร็วเก็บไว้เดินวิ่งเนี่ย
เรื่องราวเดี๋ยวตลกดีเดี๋ยวมันปีนกันสู้โอ้ยโอ้โหครับผมผู้เป็นตากล้องจะขึ้นได้ไหมครับเนี่ย
โอเคหนูนั่งเลยค่ะ
หืม ชอบ
โอเคค่ะ
ชอบชอบชอบว้าวเออ
ไม่ตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่ะ หนึ่งสองสาม โอเค
<laughs>
น้องเบลน้องเบลแต่งรูปไว้ลงดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแบบมือก็ได้นะเจ็ดสิบเก้าบาท
ไม่ได้หรอกลูกเตอร์พอพอขึ้นทางบันได ไม่ได้ขึ้นทางนั้น
หายไปไหน
เตอร์บันได <laughs> เล่นตรงนี้ก็ได้อะลูกสนุกกว่ามั้ง ว้าว เดี๋ยวจะได้เลือดเนี่ยฮันเตอร์ลงมา นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้โอ้หน้าได้ละหัวเข่า เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
หัวก็อ่ะ ก็อยู่ไหนอ่ะ หายไปแล้ว ที่เหลือแล้วจนแม่หายไปแล้วอ่ะ มากินไอติมแล้วใครออกอ่ะ ระวังนะเตอร์นะเด็กนะลูก นะนะเออเออเออ แล้วขึ้นบันไดนี่ ไปทางลัดอ่ะ
<laughs> น้องสาวตามมาติดๆแล้วฮันเตอร์ <laughs> แล้ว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  นี่ให้ขึ้นแต่เตอร์ไม่ขึ้น
ลงมาเลย ไปไปไปลูกบก I keep spinning.
โอ้เค้กอันนี้น่ากินมากเลยเนาะ เป็นเหมือนช็อกโก้เลยนะ
นานาคือบ้านผีเหรอ
โอ้ยในในนี้นะยังยังไม่ได้เข้าไปเลยค่ะ มีเก้าอี้นั่งด้วยไปพาเข้าไปหน่อย ทางไหนครับมาทางนี้มั้งคะนะ อ๋อทางนู้นเหรอ โอ้ย ว้าว โอ้โหเฮ้ยสุดยอดเลยนะเนอะ สวยมากเลย ว้าววิใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เธอเธอเธอชื่อใครเหรอ
ฉันชื่อฮาน่า
เธอชื่อฮันน่าเหรออู้มีคนลืมหมวกกับแมสไปด้วยนะใครก็ไม่รู้น่ะ
ที่เธอฝากลืมฉันไปก่อน ฉันเหนื่อย
เธอกินหมดแล้วแล้วเธอมาฝากฉันทำไมคะ
ฉันเหนื่อย
ฉันเหนื่อยนั่นนั่นนั่นมาโน่นฮันน่าฮันน่าหยุดถังขยะอยู่นู่นค่ะไปถือนี่ ไป
ฝากซื้อ
จ้า ไปไปสิไปทิ้งสิ
นี่ถังขยะอยู่นี่
อ่าก็บอกว่าถังขยะอยู่ตรงนี้ ข้างหน้าตัวสีชมพู นี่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 ฝาสีชมพูดันเข้าไป เออเห็นไหม easy peasy
ให้อาปาวิ่งไล่จับ
ไปทางนี้เลย
ให้ปาวิ่งไล่จับหนู
โอเค
ไปไปสิ
เยี่ยมแล้วเนี่ยนะ เมื่อมาในอะไรนะ chocolate factory ของเราแล้ว วิลลี่วองก้ามาแล้ว วิลลี่วองก้า เดี๋ยว เราจับเธอไปทำช็อกโกแลต เฮ้ยระวัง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 
ไหนว่าคนไม่อยู่
จับเธอไปทำช็อกโกแลต เธอเป็นคนเด็กไม่ดีใช่ไหม ฮะ เด็กไม่ดีต้องทำยังไง
โอ้ยคือ
นี่
무 궁 화 꽃이 피었습니다.
คืออะไรก็คือเพียง ขอนั่งก่อน
นั่นไม่ใช่ที่ไหน หมดไหม ที่กินมาหมดเกลี้ยงเลย ถามตัวเองดีกว่าใช่ไหมคะ ว่าคุณพ่อหมดไหม เอ้จับเธอไปทำช็อกโกแลตไปเรียกมังกรรอบสอง ระวังระวังขาค่ะ
โอ้ยก็คือมันก็คือเพียง
ไม่ใช่ที่นั่งนะคะ ถ้าอยู่จะนั่งอยู่ต้องนั่งอย่างนี้เปล่า ได้ได้ไหม เออ ได้อยู่นะ นี่มันเมืองของเธอปะเนี่ย เมือง Frozen เปล่า
นี่เป็น
เป็น snowman อะ
ตู้
นี่อีกแล้ว
วิ่ง มาวิ่ง ชากับพริก
เด็กคนนี้น่าจะทำเอาไปทำไอศกรีมแล้วอร่อย
ไม่
ฮะ
ไม่
เธอจะหนีฉันไปไหน
จะไม่มีค่ะ อยู่นู่นแล้ว จะมาเรียงลำดับมั่งเรียงลำดับ
อันนี้อะไรเนี่ย Great Grand อีกแล้ว
เธออยากจับฉันไปทำไมจึงเลยนะ น่ากลัวแอบตรงนี้แหละเป็นที่วงกั้นน่าจะมองไม่เห็น เรามาเล่นคลิปซ่อนแอบกันนะคะเดี๋ยว
ในเนี้ยเหรอ
ค่ะใครจะเป็นคนนับคะ
ไปฉุบ หนึ่งสอง สาม ใคร บาบาชนะ ใครเป็นคนหา หนูเป็นคนหาเอาไปนับเลยนะไปนับตรงนั้นตรงไกลๆตรงนู้นน่ะ
ไอติมเหรอ
ใช่นับหนึ่งถึงสิบนะ
ให้นับดังๆได้ไหม
ได้ หนีกันดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่ ไหน ลองเขียนไหน อุ๊บไม่ถูกต้อง
ไม่รู้หรอก
เจอแล้ว ปิกาบู เราบอกว่าเป็นคนนับบ้าง นับอยู่ตรงนี้
โอเคนับแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคเริ่ม บอกกันด้วยนะถ้าใครเห็นนะ ลูกสาวฉันหายไปแล้ว โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่ป่ะ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม โป้ง จะหนีไปไหนโป้งตั้งแต่นู่นสามแยกนู่นแล้ว ดูเหงื่อ ไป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 
ขอนั่ง
ฮะ ดูหน้าสิโอ้ยตายแล้วลูกหมากินน้ำไปแล้วนี่
เรามาเล่นวิ่ง
เดี๋ยวไหนที่นี่ที่นี่เป็นไงบ้างสนุกไหมที่เนี่ย
เรามาเล่นซ่อนแอบ สนุกค่ะตอนหนูเป็นคนนับนะหนูนับตรงไอติม
อ่าโอเค นับหนึ่งถึงสิบนะ
เดี๋ยวก่อนหนูขอเป็นคนแอบ
ฮะ
หนูขอเป็นคนแอบ
ให้แบบว่าเป็นคนนับโอเค
สองสามสี่
โอเคหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ไหนอ่ะ โอเค thank you ฉันเห็นการสั่นไหวในนั้นน่ะแต่ฉันไม่แน่ใจนะคุณขนมปังขิงคุยกับเราหน่อย มี อุ้ยขนมปังขิงหัวเราะ ขนมปังขิงพูดได้เหรอ
ใช่แต่คือขนมปังขิงเอง
อ๋อเหรอเห็นเห็นผู้หญิงตัวกลมๆน้ำหนักเยอะกว่าวัยมาผ่านมาแถวนี้ไหม
อยู่ตรงสไลเดอร์นะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะสไลเดอร์นะอ๋อโอเคเชือกก็มาแล้วฉันมาแล้ว
แต่แบบว่าแต่หนูรับบ้างให้หนูรับตรงไหน ให้หนูรับ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อาปานับถึง อาปานับถึงสิบ
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ยหายไปได้กับตา แต่แล้วลงทางนี้ได้ไหมเนี่ยมันลื่นมากเลยนะเพื่อนๆทุกคน ไหนอ่ะ ฉันเห็นตูดแป๊บๆแล้วเห็นตูดแป๊บๆแล้ว เห็นตูด จ๊ะเอ๋
มิกบู ให้หนูนับถึงเท่าไหร่ ให้หนูนับถึงเท่าไหร่
ฮะ นับหนึ่งถึงยี่สิบ
หนึ่งสอง
เป็นภาษาอังกฤษด้วย
โอเค
โอเค
one two three four five six seven eight nine
เอาไงครับหนูจะเล่นอะไร
แล้วเป็นไงจับป๊าป๊า
ใครก็วิ่งจับป๊าป๊า
หนึ่ง
ให้ป๊าป๊าออกไปก่อนกี่วินาทีแล้วนะค่อยตาม
หนึ่งวินาที
หนึ่งวินาที
สองวินาที
โอเค
หนึ่งสองสาม วิ่งเร็วสิ โหไม่เห็นวิ่งเลยอ่ะวิ่งเลย
อุ้ย
วิ่ง
น้องคนนั้น
มากเลยค่ะ ได้วิ่งเล่นผลเหนือท่วมเลยนะดูจับเงิน
ไหน
สนุกมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ใหญ่ไหม เออ สลบไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย